สวัสดีค่ะ ช่องหนุ่มบ้านนา channel ค่ะ ป้าพากันเฮ็ดหยังอยู่กันครบหน้าครบตาเลย สวัสดีนะยาย
สวัสดีจ้า มาปิดเตามื้อนี้
ลกหญ้าออกจากผักหอมเนาะค่ะ ก้นมันเฮ็ดเตือนะ
อ้อมบ่ให้น้ำไหลลงไปพุ้น
แต่อาจจะโลเด็ด มันเด็ดแต่ยอดมัน
แนวลกหญ้าลกคามันก็
ครับ
พุ่นเอาปุ๋ยใส่
พากันปิดเตา
เออ สามสอบนี่ล่ะ
ได้สามสอบนี่ล่ะ
อายดิ
อายดิ
พี่สอบเจ็บขัง เบิ่งกับ
เฮ้ย คิวเอ้ย
เบิ่งสอบ
มาเบิ่งวิธีการนั้น สมขี้ตม
ทดสอบ หนุ่มบ้านนาเพิ่นเฮ็ดเตาละ
<laughs> มันจะเป็นแนวใดติ สอนวิชาให้บ่พ่อ
บ่จำ ก็ยังบ่จำว่า เออ ปิดเตามันส่ำใดปิดวะ
จะมาเว้า
ยังบอกให้ดมเบิ่งควันมัน
ดมมันเลยครับ ปิดแล้วแม่ คนหยังวะ โอ้ บ่เซา
ครึ่งตัวครึ่ง
เอาลงใหม่เอา อีคิวอารมณ์ดีมีแต่หัวเนาะค่ะ
เอาลอดปีกมันซะก่อน
เบิ่งหนุ่มมันหน้าปิดเนาะค่ะ
เนาะ
เออ <laughs> ได้ใจเอาไง ได้ใจเอาไง
พอบ่
โลจักบาทอะนะ
โล 140
ข้อยว่าสิซื้อเจ้าข้อยหันยามมันแพง
ไปก่อน แล้วก็เอาขึ้นไปสูงกว่านั้น
โอ้ เจ้านี่หิวนะมาหั่น กะทิ 90 ไอ้ 90 บาท วันละเอาเลยอีกินเอาก่อน ตัวนึง ตัวเดียวนั่นแหละใหญ่กว่าหมู่
เบิ่งวิธีการโปะเตาเนาะค่ะบัดนี้
แล้วก็เอาขึ้นไป ยังว่าเอาขึ้นใส่มันกินหน้าไปก่อน
มันเต็มพอดี
มันก็โยดความหมาย
โยดบ่
อันครูก็บอกนักเรียนบ่ อันนั้นได้เดี๋ยวนี้
เออ ได้กูดังใส่เลย
จุดเลย จุดเลย
บ้า มันเปิดบ่ได้ได้
เบิ่งหนุ่มบ้านนาโปะเตาเนาะค่ะบัด
โปะเตาพี่น้องครับ
วิธีการโปะเนาะค่ะ เฮาก็สิเอา ชั้นแรกเป็นสังกะสีค่ะ ชั้นที่สองเป็นใบไม้เนาะ ชั้นที่สามจะแม่นขี้ดินเนาะบัดนี้ เป็นตาพอบ่
ทรงบ่คือ
คุณครูบอกว่าบางอย่าง ยานี่ก็สามถัง
ค่อยมาโอบใหม่ให้เบิดเท่าใด เบิดเท่าใดถัง
สามสี่ถัง เป็นหยังเตรียมสุมไฟเหรอ <laughs> พ่อวันเตรียมสุมไฟแล้วนะคะ พ่อวันเตรียมสุมไฟแล้ว ไปค่ะ น้องหญิงสิพาไปเบิ่งยายตุ่นกลนมัน มันอยู่เลิก เป็นมัน 5 นาทีเนาะค่ะ มันอยู่เลิก จะมีหัวอยู่ โอ้ย ต้นลำมันอันนั้นไปซื่อๆ
อยากได้หัวใหญ่เหรอ
ลำมันลกออกโลดค่ะ
ดึงบ่ขึ้นค่ะ
มันดึงบ่ขึ้นนะมันมีหัว
นี่งาเพิ่นสิเลย
อันนั้นน่ะนะง่ามันซื่อๆ <laughs> หัวมันไปก็ดี
เอาไปไงเอาไปให้หนู
เออใส่คนอีกอยู่
โอ้ก็จักแล้วนึกว่ามาหักเอาอันนั้นมันไปให้หนู มันหัว
มันยังต้นน้อยผู้ต้นพู้นแม่ ค่อยเอาหัวเดียวหนึ่งมื้อนะ กระโปสิแล้วแหล้วเนาะค่ะ หันยังบางอยู่แม่เนาะเฮ้ย ได้เอามาใส่อีกเหรอ
ให้มันแห้งซะก่อนโปรอีกชั้นหนึ่งพี่น้องเลย
ถ้ามันแห้งหัวพอ
มีโยศโอ้ขึ้นหลาย
เรื่องวิธีการโป๊เตาเนาะค่ะ การเผาถ่านแบบโบราณ ทางพี่ก็สุมไฟขึ้นแล้ว
ดังทีเดียวไป ติด สูตรพยาวันบ้านเราเนี่ย
เตาสูตรนี้บ่ต้องห่วง ไม้ในเตากับไม้จูดหันจักอะไรที่เบิดหลายกว่าใด
<laughs> อันนี้ก็เป็นปล่องไฟเนาะค่ะ
ยังไม้เผาเบิดหลายกว่าไม้อันอยู่ในเตา
ดังไฟปุ๊บ ออกแปลวปั๊บเลยแม่นบ่พ่อ
เรียบร้อยเลยพี่น้องครับ ให้มันสว่างจังน้อยแล้วเขาจังมาสมดินอัดขึ้นอีก
โอ้วิธีการเผาถ่านแบบโบราณเนาะค่ะ
อ๋อมันขุดยากเลยเห็นไหม
เอาขี้ดินมาอีกเหรอ ไว้ถ้าโปอีกเหรอ หรือสิโปเลย
ผมรู้ตัว
เพิ่นก็เอาขี้ดินมาจากหิมสาพู้นเนาะค่ะ ทางใต้พู้นเนาะ มา
มันให้เราให้เอาน้ำมาใส่ อยู่เนี่ย
แม่นหยังเกาะ
มันให้เราให้เอาน้ำมันลูกมันก็ อยู่เนี่ย
นี่นะ
ลุกกุ้มๆเลย
ค่ะ คลิปนี้น้องหญิงก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ